ตอนที่เก้าเออ หลับสนิทดีจริงๆต้องขอบคุณยาของผู้จัดการ ว่าแต่เรื่องที่ผ่านมาเมื่อวานมันเป็นความจริงใช่ไหมนะหลักฐานก็มีนี่นามันไม่น่าจะใช่ความฝันหรอก แต่ว่าร้านสะดวกซื้อจะยังตั้งอยู่ที่เดิมได้จริงๆงั้นหรอ อะ ว้าว มันคือของจริงทั้งที่คิดว่าเราอาจจะสติแตกไปแล้วเพราะตกงานนานเกินไปซะอีก มีเราแค่คนเดียวที่มองเห็นร้านนี้ได้หรือเปล่านะ ทำไมฉันถึงทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะ ถ้าฉันดื่มที่นี่มันจะมีขวดเปล่าใช่ไหม ฉันจะเอาขวดเปล่าให้เธอไปเลยเพราะแบบนั้นเธอควรจะลดราคาให้ฉันอีกหนึ่งร้อยวอน โซจูหนึ่งขวดก็จะราคา สองพัน วอนพอดี ตามนั้นแหละตกลงไหม ฉันจะดื่มให้หมดในทันทีเลยงั้นก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมให้ฉันดื่มตกลงนะ คิดอีกทีให้มันเป็นฝันก็ไม่เลวนะ คุณลูกค้าฉันได้แจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านสะดวกซื้อเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เพราะแบบนั้นกรุณาชำระเงินแล้วกลับไปดื่มที่บ้านเถอะค่ะ ผิดกฎหมายงั้นเหรอนี่มันแปลกเกินไปแล้ว เธอเคยได้ยินหรือว่าดื่มน้ำในร้านสะดวกซื้อขายน้ำไม่ได้นะ เออเรื่องนั้น ตามกฎหมายแล้วร้านสะดวกซื้อจะถือว่าเป็นร้านอาหารประเภทหนึ่งเพราะแบบนั้นถึงไม่ได้รับอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่นี่ครับ และรวมถึงบริเวณนอกร้านด้วยเช่นกัน เพราะแบบนั้นเราถึงแนะนำให้คุณชำระเงินแล้วกลับไปดื่มที่บ้าน ลีชานมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อกี้เองครับเหนื่อยหน่อยนะครับผู้จัดการ ไม่ใช่แบบนั้นแต่ทำไมนายถึง เน่ นายเป็นใครทำไมถึงได้เข้ามาแทรกกันฮะ ผมเป็นพนักงานของที่นี่ครับพนักงานเหรอ กล้าดียังไงถึงมาพูดกับลูกค้าแบบนี้ทั้งที่เป็นแค่พนักงานนายกำลังดูถูกฉันเพราะว่าฉันเป็นเอลฟ์ใช่ไหม ครับดูถูกคุณหมายความว่ายังไง เห็นกันชัดๆว่านายกำลังดูถูกฉันเพราะไม่ยอมทำตามที่ฉันบอก พวกนายสองคนดูถูกฉันที่เป็นเอลฟ์เพียงเพราะพวกนายทั้งคู่เป็นมนุษย์ ค่ะคุณลูกค้าผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับนายทำมาดูถูกฉันนายทำมันแน่นอนนี่มันทำให้ฉันเจ็บปวดเจ็บปวดมากเลย คุณลูกค้าทำแบบนั้นมันอันตรายนะครับ ถ้าของบนชั้นตกใส่คุณอาจจะบาดเจ็บเอาได้ อะไรนะนี่นายจะบอกว่าฉันโง่อีกใช่ไหม ผมบอกว่ามันอันตรายต่างหาก ถ้าแบบนั้น เอลคนนี้ไม่จ่ายเงินค่าเครื่องดื่ม กล่าวหาว่าคุณเหยียดเผ่าพันธุ์และขัดขวางการทำธุรกิจใช่ไหมคะ ใช่ค่ะฉันแสดงบันทึกของกล้องวงจรปิดให้ดูได้นะคะ ให้ช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะงั้นฉันจะไปดูสักครู่ รบกวนหน่อยนะคะ เอลฟ์ของโลกนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่ผมเคยรู้จักเลยนะครับ เอลฟ์ในโลกของนายเป็นแบบไหนหรอ เออ จะอธิบายยังไงดี พวกเขามีภาพลักษณ์ที่สูงส่ง และเป็นเผ่าพันธุ์ที่งดงามน่าจะประมาณนั้นครับ สำหรับโลกของผมถ้าได้ยินชื่อของเผ่าพันธุ์เอลฟ์น่าจะคิดถึงเผ่าพันธุ์ที่เป็นขุนนางหรือชนชั้นสูง อ่า อืม เดิมทีพวกเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ ก่อนที่สงครามจะเริ่มขึ้น ทศวรรษที่ผ่านมา ในโลกนี้มีพัฒนาการทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมมาก สิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากได้รับการพัฒนาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของทุกเผ่าพันธุ์สะดวกสบายยิ่งขึ้น เบื้องหลังความก้าวหน้าทั้งหมดนี้ก็คือมนุษย์ เผ่าพันธุ์อื่นๆสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสะดวกสบายเพราะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทำให้สิ่งเหล่านี้ได้รับการยอมรับอย่างมากในทางบวก แต่ทุกอย่างย่อมมีข้อแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เพราะการพัฒนาที่รวดเร็วทำให้ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ธรรมชาติต่างๆเริ่มถูกทำลาย แต่ทุกคนก็ยอมแลกมันเพื่อความสะดวกสบายในชีวิตของตัวเอง ยกเว้นเผ่าพันธุ์เดียว พวกเอลฟ์ได้ปฏิเสธสิ่งนี้อย่างสิ้นเชิง และสุดท้ายสงครามก็ได้เริ่มขึ้น สสงคราม เพราะเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์งั้นเหรอครับ อืม เผ่าพันธุ์เอลฟ์เป็นเผ่าที่รักธรรมชาติมาก เพราะแบบนั้นพวกเขาจึงยอมรับไม่ได้ที่ธรรมชาติต้องถูกทำลายเพื่อการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ เพราะพวกเอลฟ์ทำลายโรงงานและสิ่งก่อสร้างไปมาก ทุกเผ่าพันธุ์จึงอยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไป จึงต้องเลือกข้างระหว่างมนุษย์กับเอลฟ์ จะเลือกฝั่งมนุษย์เพื่อความก้าวหน้า หรือใช้ชีวิตเหมือนที่ผ่านมา คำตอบมันก็เห็นเห็นกันอยู่แล้ว มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าจะเลือกฝ่ายมนุษย์ แม้ว่าทุกเผ่าพันธุ์จะรวมพลังกันต่อสู้แต่จำนวนเอลฟ์มีมากมายมหาศาลทำให้สงครามยืดเยื้อมานาน ในที่สุดพวกเขาก็สงบสงครามนี้ลงด้วยการเจรจา แต่ผลกระทบจากสงครามนั้นรุนแรงมาก เอลฟ์กับมนุษย์จำนวนของทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้ลดลงอย่างมากจนแทบจะหาได้ยากในปัจจุบัน งั้นเกิดอะไรขึ้นกับเผ่าเอลฟ์หรอครับ หลังจากสงครามจบลง เอลฟ์ที่รอดชีวิตต้องทนทุกข์กับการถูกกดขี่และการถูกเลือกปฏิบัติ เมื่อเร็วๆนี้มันค่อยๆลดลงมากแล้ว จำเอลฟ์เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้ไหม คนที่ผมคนละสีน่ะ ครับ เธอต้องพยายามอย่างมากเพื่อได้งานนี้ จนผมสีทองของเธอกลายเป็นสีดำ ดังนั้นลีชานเมื่อเอลเข้ามาขอให้บริการพวกเขาดีๆนะ ขอร้องละ อืม ต่อให้เป็นเหมือนลูกค้าเอลคนเมื่อกี้น่ะเหรอครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้องบริการลูกค้าแบบนั้นดีๆหรอก อ่ะ คิดแล้วก็หงุดหงิดอีกแล้ว ถ้ามีลูกค้าที่ด่าหรือตะโกนใส่นายไล่ออกไปเลย อย่าให้เกิดเรื่องแย่ๆกับนายนะ เข้าใจแล้วครับ แต่ว่าผู้จัดการครับ คุณน่าจะเลิกงานได้แล้วนะครับ การตรวจสอบก็ดูเหมือนจะใกล้เสร็จแล้ว อืม เมื่อเจ้าหน้าที่คนนั้นออกมา เราคงได้ไปพร้อมกัน ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะ คือว่าฉันเลิกงานพอดีจะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าเรากลับด้วยกัน ได้อยู่แล้วค่ะ เราจะพาเอลคนนั้นไปกับเราก่อน ส่วนการตัดสินโทษเอาไว้จะมาแจ้งคุณทีหลังนะคะ ค่ะ ลิชานเกิดอะไรขึ้นก็ส่งข้อความมาได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือค่ะ ทั้งสองคนไปดีมาดีนะครับ อ่า ความเหนื่อยจากการทำงานวันแรกยังอยู่เลย ต้องรีบปรับตัวให้ได้แล้วสิ ไม่งั้นแบบนี้ไม่ไหวแน่ นี่แกหลับในเวลางานงั้นเหรอ รีบๆลุกขึ้นมาบริการฉันได้แล้ว ผู้จัดการผมขอไล่ลูกค้าคนนี้ออกไปได้ไหมครับ ตอนที่สิบ ทำไมแกถึงไม่ทำงานฮะ ลุกขึ้นมาให้บริการฉันได้แล้ว คุณลูกค้ากำลังหาอะไรอยู่หรอครับ ยาสีฟันอยู่ที่ไหน อ่า ถ้าเป็นยาสีฟันอยู่ตรงนั้นเลยครับ ที่เดียวกับแปรงสีฟันที่คุณซื้อเมื่อวาน เฮ้ย ฉันจะรู้ได้ยังไงถ้านายพูดแค่นั้น แกคิดจะทำงานจริง ๆ หรือเปล่า อธิบายให้ถูกและจริงใจหน่อย ผู้จัดการครับ ลูกค้ากำลังรังแกผม ทางนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไป ตั้งแต่แรกก็สิ้นเรื่อง นี่ครับ เชิญคุณลูกค้าเลือกได้เลย อันไหนดีที่สุด เออเรื่องนั้นผมก็ไม่แน่ใจ นายทำงานที่นี่ยังไม่รู้เรื่องนี้อีกเหรอ ลูกค้าจะซื้อก็ต่อเมื่อนายทำให้พวกเขาสนใจได้ ธุรกิจจะดำเนินไปได้ดีไหมถ้านายยังเป็นแบบนี้ นี่เรากำลังดิวเปิดโรงงานยาสีฟันอยู่งั้นเหรอ ถ้าแบบนั้นเอาเป็นแบบอันนี้ไหมครับ ที่ร้านมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอยู่พอดี ฉันไม่ได้อยากจะได้สองอันหรอกนะ แต่มันก็เป็นของฟรีนะครับ ยังไงมันก็คุ้มค่าสำหรับคุณ อืม จ่ายเงินเลย สามพันสองร้อย วอนครับ ถ้าจะรับถุงด้วยเพิ่มอีกร้อยวอนต้องการไหมครับ อ่าอืม เอาอันนี้ด้วย ทั้งหมด หกพันสามร้อย วอนครับ อ่า ชิ้นนี้ก็มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันครับ ฉันขอแค่อันเดียวอีกอันนายเก็บไว้ซะ ให้ผมเหรอครับ ใช่ เอามันไปซะ เออ แบบนั้นมันคงไม่ดีมั้งครับ คุณลูกค้าเป็นคนซื้อมันถ้าผมรับไว้ นั่นไม่ใช่ธุระของฉัน ฉันไม่ตามมาเก็บตังค์นายทีหลังหรอกนะ เพราะงั้นเก็บมันไว้ซะ แค่นี้แหละ ชิวาว่านั่นคงไม่ใช่ลูกค้าประจำของที่นี่ใช่ไหม ฉันรู้สึกว่าเขาให้บางอย่างทุกครั้งที่เขามาที่นี่เลย วันนี้เขาก็มาอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าที่ทำงานเขาอยู่ที่นี่ อย่าบอกนะว่าเขาจะมาทุกครั้งที่เราเข้ากะเลยนะ เออ สวัสดีค่ะ คือว่า คุณมีจดหมายลาออกขายหรือเปล่าคะ ลูกค้าซักคิวบัสเมื่อวานกลับมางั้นเหรอ ครับ เธอคงจะไม่เป็นเหมือนเมื่อวานแล้วใช่ไหมครับ สภาพของเธอเป็นยังไงบ้าง ผมคิดว่าเธอน่าจะดื่มมานิดหน่อยครับ แต่เธอดูสงบกว่าเมื่อวานมาก งั้นลองใช้เครื่องตรวจจับคำสาปกับเธอดู ถ้ามันปกติ ฉันก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรหรอก งั้นถ้ามันมีอะไรผิดปกติ ผมจะติดต่อผู้จัดการไปนะครับ <laughs> งั้นหวังว่าฉันจะไม่ได้รับสายจากนายนะ เอายังไงดีเรายังกลัวนิดหน่อยว่าเธอจะกลายเป็นแบบตอนนั้นอีก ต้องอยู่แบบนี้ต่อไปเหรอ ไม่ไม่นึกถึงโบนัสที่ได้มาเมื่อวานสิ คิดถึงผู้จัดการที่ให้เงินนายรวมถึงเงินที่คุณจะได้รับในเดือนนี้ด้วย ต้องตั้งใจทำงานให้สมกับเงินที่ได้รับสิ ขอโทษนะครับคุณลูกค้า ค่ะ เออ เพราะเหตุการณ์เมื่อวาน ผมคงจะต้องตรวจสอบคุณหน่อยได้หรือเปล่าครับ ได้ค่ะ ตรวจสอบที่มือของฉันได้ไหมคะ ครับ ขอบคุณมากเลยครับ เออ คือว่าเรื่องเมื่อวาน ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เมื่อวาน เรื่องของสีลุงนั่นหรือครับ ได้โปรดอย่าพูดต่ออีกเลยนะคะ เมื่อวานฉันสติหลุดไปมากจริงๆ เพราะฉันดื่มพลังเวทเกินขนาดตอนทำงานที่บริษัทเมื่อวานนี้ ขอโทษจริงๆนะคะ ฉันไม่มีข้อแก้ตัวเลย เออ นี่คุณทำงานแบบไหนหรอครับ มันถึงได้กลายเป็นแบบเมื่อวานไปได้ ฉันทำงานในบริษัทยาที่อยู่ใกล้ๆนี้นะคะ ที่เป็นแบบนั้นเพราะฉันกำลังสร้างยาแห่งความรัก คนที่ทำยาไม่ใช่จอมเวทหรอกครับ เอ่อ ถ้าในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรักซักคิวบัสจะมีส่วนร่วมมากที่สุดค่ะ เผ่าซักคิวบัสมีพลังพิเศษในการดึงดูดผู้คนอื่น พวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้กับความรักตลอดเวลา ดังนั้นพวกเราส่วนใหญ่จะทำงานในบริษัทที่ผลิตยาที่เกี่ยวข้องกับความรัก หรือบางคนก็จะทำงานเป็นจิตแพทย์หรือที่ปรึกษาทางด้านนี้ เพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องความรัก ฉันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่พอเมื่อวานงานของฉันเป็นไปได้ด้วยไม่ค่อยดี ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ว้าวซักคิบัสในโลกนี้ค่อนข้างเป็นมิตรมากเลย หืม แต่บางอย่างดูแปลกๆนะ ทำไมคุณถึงคิดจะลาออกจากงานล่ะครับ ผมว่างานที่คุณทำมันก็ดูเหมาะสมกับคุณ งั้นทำไม คือ ฉันตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าความรักคืออะไร แต่แต่คุณก็เป็นซักคิวบัส ก็เพราะแบบนั้นไงคะ เพราะฉันมุ่งมั่นกับการเรียนชีวิตของฉันจึงไม่มีความโรแมนติกเลย และฉันจบการศึกษาในฐานะนักเรียนที่มีชีวิตที่มืดมน ฉันตั้งใจทำงานอย่างหนักเพราะมันเป็นที่ทำงานที่แรกและเป็นงานแรกของฉัน แต่เพราะฉันไม่รู้เลยว่าความรักคืออะไรงานของฉันจึงไม่เป็นไปได้ด้วยดี ฉันเคยถามเรื่องนี้กับรุ่นพี่หรือเพื่อนร่วมงาน แต่คำตอบของทุกคนก็แตกต่างกันจนเหมือนฉันไม่เข้าใจมันยิ่งกว่าเดิม ฉันเลยคิดว่างานนี้คงไม่เหมาะกับฉัน เพราะแบบนั้นเลยจะมาซื้อจดหมายลาออกที่นี่ค่ะ เออ คุณกังวลเรื่องนี้มากเลยสินะครับ ค่ะ กลายเป็นว่าดันรับฟังเรื่องส่วนตัวของเธอซะได้ พยายามเข้านะครับ ทุกคนต่างก็มีเวลาที่ยากลำบากตอนที่ทำอะไรเป็นครั้งแรกเสมอ เพราะแบบนั้นอย่าโทษตัวเองเกินไปเลยนะครับ ความจริงแล้วที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะฉันจำสิ่งที่คุณพูดได้ ผมพูด ใช่ค่ะตอนที่ฉันอยู่บนรถแท็กซี่ บางสิ่งที่ต้องการแต่ก็ไม่มี อ่า ผมแค่พูดไปแบบไม่ทันคิด ฉันตกใจจริงๆตอนที่ได้ยินมัน ไม่ว่าใครต่างก็บอกฉันว่าความรักเป็นสิ่งที่ง่าย เออคือ หรือไม่ก็น่ารำคาญหรือเจ็บปวด มีแค่คุณคนเดียวที่ต่างออกไป จะใจเย็นก่อนนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นมันก็วนเวียนอยู่ในหัวของฉันตลอดเวลา ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมคะว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่ แล้วคุณคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องความรัก ฉันอยากได้คำตอบจากคุณจริงๆค่ะ ดวงตาเป็นประกายอีกแล้วเหรอ เออเออขอโทษนะครับ แต่ผมก็พูดไปอย่างนั้นผมไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับความรักนักหรอก ค่ะ ความจริงแล้ว ผมก็ยังไม่เคยมีแฟนเหมือนกัน เอ๋จริงเหรอทำไมล่ะคะ ก็เพราะหน้าของผม มันดูเบื่อโลกไงล่ะ อ่ากรุณากลับบ้านไปทีเถอะครับคุณลูกค้าได้โปรด ตอนที่สิบเอ็ด งั้นถ้าพร้อมแล้ว ก่อนเราจะเริ่มกันฉันจะขออธิบายให้คุณฟังก่อนนะคะ สิ่งที่คุณจะพูดคุยในวันนี้จะถูกเก็บเป็นความลับไม่รั่วไหลไปยังผู้อื่นอย่างแน่นอน จะมีแค่ฉันที่ใช้มันเป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านั้น เพราะแบบนั้นคุณสามารถตอบคำถามฉันได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ทำไมฉันถึงพูดเรื่องความรักพวกนั้นออกไปกันนะ ทั้งที่ตัวเองโสดมาตลอด ยี่สิบเก้า ปีแท้ๆ เริ่มยังไงกันก่อนดีนะ ฉันจะไปช่วยอะไรเธอได้กัน อย่างที่คิดเปลี่ยนหัวข้อดีกว่า คือแทนที่จะสัมภาษณ์ลองมีความรักด้วยตัวเองไม่ดีกว่าหรอครับ ฉันน่ะเหรอคะ ครับ ถึงจะรู้สึกอายที่จะพูด แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะมีคนมาจีบเยอะ ไม่มีเลยเหรอครับ อ่า ก็มีอยู่บ้างค่ะ แต่ฉันกลัวเลยหนีพวกเขา ฉันศึกษาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องความรักตอนที่เขาทำงานครั้งแรก หนังสือทุกเล่มและทุกคนที่ฉันถามต่างก็บอกว่า ความรักคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ ประสบการณ์ของทุกคนเรื่องความรักก็แตกต่างกัน เพราะแบบนั้นมันถึงทำให้ฉันคิดขึ้นมา ว่าถ้าหากความรักมันไม่เหมือนอย่างที่ฉันเคยคาดหวังขึ้นมาล่ะ เพราะแบบนั้นฉันถึงรู้สึกกลัวขึ้นมาและตีตัวออกห่างคนอื่นโดยไม่รู้ตัว <laughs> มันคงจะแปลกมากเลยใช่ไหมคะ ซักคิวบัสที่หวาดกลัวความรัก มันไม่ได้แปลกเลยครับ ไม่ว่าใครต่างก็กลัวสิ่งที่มองไม่เห็นและเข้าใจไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องอารมณ์ของมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่เข้าใจยากอยู่แล้ว ในหมู่พวกนั้นทั้งหมดความรักก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ยากที่สุด แต่ไม่ว่ายังไงงานของคุณก็เกี่ยวข้องกับความรัก ลองคิดเรื่องความรักให้เบาลงหน่อยดีกว่าไหมครับ เบาลง ก่อนหน้านี้คุณบอกว่าความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พูดตามตรงผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นเลยครับ เอ๋ทำไมล่ะคะ เออ คงเพราะผมได้เห็นเพื่อนที่แต่งงานไปแล้ว ตอนที่เขามีแฟนเขาอวดแฟนบ่อยมาก ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วเขามักจะพูดเสมอว่าพวกเขาเป็นคู่แท้ที่สวรรค์ส่งมา ทำไมวันนี้ถึงเป็นขนมปังล่ะ ฉันบอกว่าอยากกินข้าวไง อย่าเรื่องมากนะ แค่กินกินไปก็พอแล้ว แต่หลังจากที่พวกเขาแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกัน พวกเขาก็เริ่มมองเห็นข้อเสียของกันและกันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงจะพยายามทำความเข้าใจและยอมรับเรื่องพวกนั้น แต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้คงจะไม่แต่งงาน ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คู่แท้ ปัญหาการแต่งงาน เพื่อนของคุณคงมีหลายอย่างที่แตกต่างจากคู่สมรสสินะคะ ผมก็คิดแบบนั้นครับ ตอนที่พวกเขาคบกันอยู่ ต่างก็บอกว่าชอบทุกสิ่งของกันและกัน แต่ไม่ใช่แค่เฉพาะเพื่อนของผมหรอกครับ คนอื่นๆก็มีหลายคนที่เป็นแบบนั้น ความรักมักจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เสมอ ถ้าหากมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่จริงๆ จะเปลี่ยนแปลงได้ง่ายแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ก็เพราะว่าความรักคือสิ่งที่ถูกกำหนดโดยอารมณ์ของผู้คน เพราะแบบนั้นคุณไม่ควรคาดหวังในความรักขนาดนั้นหรอกครับ คิดถึงมันอย่างสบายๆแล้วลองมีความรักดูสักครั้ง ความรักเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่มหัศจรรย์ขนาดนั้น แต่ต้องระวังด้วยนะครับ ความรักสามารถพัฒนากลายเป็นอารมณ์ที่อันตรายได้หลากหลายได้เช่นกัน โอ้ ความรักที่อันตรายมันคืออะไรหรอคะ เออ ความรักที่อันตรายก็อย่างเช่น ความรักที่ถูกบังคับโดยฝ่ายเดียว ฉันรักนายแท้ๆทำไมถึงไม่ยอมรับมันล่ะซาบซึ้งมากแต่ขอปฏิเสธ อย่างที่สองคือความรักที่เฝ้ามองอย่างเดียว ได้แค่มองก็มีความสุขแล้ว ฉันมีความสุขแม้ว่าจะได้แค่เฝ้ามองคุณ ฉันรักคุณไม่ระบุชื่อ สำหรับผมนี้แหละคือความรักที่อันตราย นี่น่ะเหรอความรัก ทำไมเจ็บปวดแบบนี้ ทำไมฉันถึงทำได้แค่เฝ้ามองกันนะ เพราะว่าความรักทั้งสองแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ดูเหมือนจะทำให้เกิดแผลใจเท่านั้น จนถึงขั้นปิดประตูหัวใจ ถึงความรักทั้งสองแบบนั้นจะดูแตกต่าง แต่ในสายตาของผมมันก็เป็นแค่ความรู้สึกที่โลภมากฝ่ายเดียวเท่านั้น ความรักไม่ควรเกิดขึ้นเพียงฝ่ายเดียว มันถึงจะเรียกว่าความรักได้ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนความรู้สึกของกันและกัน เพราะแบบนั้นคุณต้องระวังเรื่องของความรักให้ดีๆ แล้วก็เลือกความรักที่ถูกต้อง อืม ความรักเกิดขึ้นด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้สึก ความรักไม่ได้เกิดจากคนคนเดียว ฉันจะสามารถรักใครสักคนได้ไหม ฉันจะทำได้จริงๆหรอคะ คนที่น่าอึดอัดอย่างฉัน คุณทำได้แน่นอนครับ เพราะสำหรับผมคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มันอาจจะดูเสียมารยาทแต่ผมคิดว่าคงจะไม่มีผู้ชายคนไหนที่ปฏิเสธคำสารภาพของคุณแน่ เพราะแบบนั้นคุณควรจะมั่นใจอยู่แล้วลองทำมันดู เออ คือว่าแต่ถ้าคุณรู้สึกลำบากใจจะหยุดก็ได้ ผมคงจะพูดอวดดีไปหน่อยทั้งที่ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแท้ๆ ไม่ใช่นะคะ ฉันเองทั้งที่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านความรักมาก่อน แต่ก็เป็นคนทำยาความรักเหมือนกัน มันง่ายกว่าที่จะเข้าใจจากคนที่ไม่เคยมีแฟนมาก่อน ฉันยังดีใจที่ได้เรียนรู้มุมของคนที่โสดมาตลอดชีวิตด้วยค่ะ ทำไมฉันถึงได้รู้สึกเจ็บปวดแบบนี้ เออ คุณลูกค้าไม่เตรียมตัวไปทำงานหรอครับ เออ รถประจำทางมาแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังฉัน มันช่วยฉันได้มากจริงๆ ถ้ามันช่วยคุณได้ผมก็ดีใจครับ จริงสิ เอานี่ไปด้วยนะครับ เออ ทำไมคุณถึงให้มันกับฉัน คุณกำลังจะไปทำงานไม่ใช่หรอครับ ถ้าคุณกินนี่มันจะช่วยให้ทำงานได้สบายขึ้น ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คือว่า ถ้าหากมันไม่เป็นการรบกวนคุณ ไว้ฉันจะมาใหม่ได้ไหมคะ แล้วนายก็บอกให้เธอมาได้ทุกเมื่อเลยเหรอ ครับ โชไม่จำเป็นต้องทำตอบรับคำขอของลูกค้าทุกอย่างก็ได้นะ นายควรจะระวังเผ่าพันธุ์ซักคิวบัสด้วย พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีพลังในการทำให้ลุ่มหลง งั้นเหรอครับ ใช่แล้วนายอาจจะมีปัญหาได้ถ้าไปยุ่งกับพวกเขามากเกินไป ยังไงครั้งหน้าก็ระวังด้วยล่ะ เข้าใจแล้วครับผมจะจำไว้ แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นเด็กมังกรคนนั้นเลยนะอ่านั่นสินะครับ เธออาจจะลืม เสียงอะไรกันมะไม่รู้เหมือนกันแต่เสียงมันเหมือนเหล็กกระทบกันเลย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ บาดเจ็บมือหรือเปล่า เอ๋ตุ๊กตา ผมไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง หุ่นยนต์ แต่ว่าเมื่อกี้มันเสียงดังมากๆเลยนะคะ ขอโทษที่ทำให้ตกใจครับ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วย ว่าแต่ทำไมจักรยานถึงได้ล้ม เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น อยู่ๆเบรกของจักรยานก็ไม่ทำงานครับ ดูเหมือนโซ่ของจักรยานจะหลุดลงมานะครับ โซ่จักรยานหลุด ครับ ผมคิดว่ามันน่าจะหลุดออกมาตอนที่เปลี่ยนเกียร์ ใส่มันกลับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เรียบร้อย โอ้ ลิชานสุดยอดไปเลยนายซ่อมมันได้ด้วย ขอบคุณมากเลยครับ นี่มันสุดยอดจริงๆ นายมีพรสวรรค์หลายอย่างจนไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย ผมรู้มันเพราะตอนเด็กๆผมขี่จักรยานบ่อยนะครับ ผมขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือจริงๆ นี่ครับ ผู้เชี่ยวชาญในการกำจัด monster นามบัตรของผมครับ คุณติดต่อผมได้ตลอดเวลาหากคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณคือผู้เชี่ยวชาญในการกำจัด monster มันเป็นธุรกิจเล็กๆของผมเอง ผมใช้บริการคุณให้ฟรีหนึ่งครั้ง เอ่อ ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ครับ ไม่ได้หรอกครับ ผมอยากตอบแทนคุณจริงๆ ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม อย่าลืมติดต่อมานะครับ ผมขอตัวก่อน เดินทางดีๆนะคะ จริงๆสิลิชานนายควรจะกลับบ้านไปพักผ่อนนะ เพราะพรุ่งนี้จะต้องลำบากมากแน่ พรุ่งนี้มีของมาส่งเหรอครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์ที่สุดเหวี่ยงไงล่ะ ถ้าวันนี้ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่พรุ่งนี้จะรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็นแน่ๆ สุขสุดเหวี่ยงใช่แล้ว นานมากแล้วที่เราไม่ได้ทำงานพิเศษที่ร้านสะดวกซื้อจนลืมไปเลย สุขสุดเหวี่ยงคือวันที่เหล่าพนักงานร้านสะดวกซื้อต้องเจอกับพายุใหญ่